ท่านผู้ชมครับ กลับมาเจอเจ้าตัวนี้ครับ ชื่อ หัวหน้าเจ้าโทโก้นะครับ เป็นบอสของเจ้าโทโก้นี่เจ้าหัวสีส้มนี่ ชื่ออะไรเนี่ย ไทเปิลนะครับ ไทเปิลหรือเทเปิลเนี่ย นะฮะเจ้าตัวนี้ครับ drop ของดีเห็นไหมฮะ drop ของดีเลย drop orb drop คริสตัลนะครับ นี่เลยเมื่อกี้นี่เราไปดูนะครับ นี่ drop orb มาให้เห็นไหมครับ นี่ orb ซึ่ง ตอนนี้ค่า stat เราใช้ได้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ เนี่ยมี critical บวกมา drop มาอีกแล้วครับ orb มาอีกแล้ว ฮะคริสตัลก็เหมือนกันครับคริสตัลก็เนี่ยเราใช้ได้ทั้งคู่เลยนะฮะ จะเป็นคริสตัล of ไทเปิลนะครับ ส่วนดาบที่ให้มานี่ก็เป็นคาตาน่า of ไทเปิลอันนี้เป็นของ God Blader กับ Blader ทั้งสองตัวละครนะฮะของเราจะใช้ได้แค่ orb กับคริสตัลนะครับ นี่ครับตัวละครอยู่ตรงนี้นะฮะ เจ้า ไทเปิลนะฮะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับตัวสีแดง ชื่อสีส้มเขาเลเวล7นะครับเขาเลเวล7นะฮะมาตรงนี้ครับเดินเข้ามาให้เจอนะครับ เนี่ยปรับมุมมองให้ดูให้อยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับ อยู่หน้าบ้านริมคลองนะครับริมคลองนี่ด้านซ้ายเป็นคลอง นะครับ เนี่ยเขาอยู่ริมคลองในหน้าบ้านเล็กๆนี่เองด้านขวาก็จะเป็นกลุ่มพวกลิงโทโก้เต็มไปหมดเลยนะเดินตามหามันน่าจะไม่ยากครับ นี่ฮะเลเวล5เลเวล6เอามาจัดการเจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่เพื่อจะได้ orb กับคริสตัลนะครับนี่เราได้แล้วเราว่าไปหาอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ อื่นนะคนละที่กันนะครับ อันนี้อยู่ที่ Elder Togo นะครับดูที่ว่าเจ้า Elder Togo นี่ถ้าตัวหัวหน้ามันจะให้อะไร จะ drop อะไรมานะฮะ Elder Togo เนี่ยใช้3ตัว ไม่มีแล้วไม่มีหัวหน้ามันอ่ะ อันนี้ไม่มีบอสของมันนะ หัวหน้าฝูงไม่มีอ่ะ Elder Togo ด้านนู้นก็จะเป็น Togo Warrior นะฮะ ตัวนี้ป่ะเนี่ย Elder เหมือนกันนะไม่มีหัวหน้านะเนี่ยน่าจะไม่มี แล้วเขาให้อะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้ drop อะไรเลยนะฮะ เป็น drop ของปกตินี่ไม่ drop ด้วยนะครับไม่ drop ด้วยปกติ แปลว่าตรงจุดนี้ไม่มีนะครับมีแต่ตรงเมื่อกี้นี้ นะฮะเจ้าไทเปิลนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราส่ง quest เลย ปั๊บนะครับ ส่ง quest เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะไปเช็คว่า orb กับคริสตัลที่เราได้มานะ โอเคเราจะได้ใส่ ติดตั้งกันสักทีเนี่ยพอส่ง quest เรายังได้ skill book อีกนะครับ Regeneration นะครับ การ skill ตัวนี้เป็น skill ที่ใช้ในการฟื้นฟูพลังนะครับ ฟื้นฟูพลัง ข้ามบทสอนไปก่อนนะครับ อยู่หน้าไหนอ่ะ อยู่หน้า2 หน้า2ก็เต็ม หน้า3นี่ครับ skill book ที่ได้นี่ครับ Regeneration ฟื้นพลังนะครับ ในระหว่างรบ ปั๊บติดตั้งเข้าไปเลย ได้แล้วนะครับ เป็น sub skill นะครับ แต่ตอนนี้เรามี Attack Skill 3 Sub Skill 1 แล้วก็มี Upgrade Skill 1 Special Skill ยังไม่มีนะฮะ แล้วก็มาดูของในกระเป๋าเราได้มาเมื่อกี้นี้ นี่เลย ใช่ไหม นี่ฮะ orb ของ Triple นะครับ orb ของ Triple เนี่ย เราใช้ได้นะ เหมือนกันไหม เหมือนทุกอันป่ะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ orb ของ Triple นี่ได้มาทั้ง3อันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดนะครับ ส่วนคริสตัลก็เป็นคริสตัลของ Crystal of Triple ให้ค่าเพิ่มคือไอ้หนึ่งช่องที่เขาอัพมานะฮะ อัปเกรดมาเรียบร้อยก็เป็น Critical Rate นะฮะ ส่วน orb นี่ก็ให้ Critical Rate อีก โอ้ สองชิ้นนี่เอาเข้าไป Critical Rate อีก 10% นะเนี่ย 10% นะใส่เลยนะครับ อย่างละชิ้นนะครับ ใส่ไปเลย หนึ่งละ ชิ้นที่2นี่ Training Crystal อ๋อ Crystal เราใส่ไปแล้ว เราใส่ orb นี่ เห็นไหมครับ ติดตั้งเลย อ่ะ เราใส่ orb แล้วอ่ะ อันนี้เราจะใส่คริสตัลนี่ เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ยังไม่ใช่อ่ะ นี่นะฮะ ต้องแตะ2ทีนะครับ ตอนนี้คือเรานี่มี orb ของ orb Triple นะครับ orb of Triple แล้วก็ Crystal of Triple ทั้งคู่แล้วนะครับ นี่2รายการแล้ว เหลือหมวกที่ยังเป็น training อยู่นะ เหลือหมวกชิ้นเดียวนะครับ อ๋อ เหลือหมวกกับเสื้อเกราะนะครับ อีก2รายการ โอเค หากันต่อไปครับ นะฮะ มันจะอยู่จาก quest นี่แหละ แต่ต้องไปหาหัวหน้ามันให้เจอ มันจะ drop จากหัวหน้านะครับ เจอแล้วครับ เจ้าโทโก้คิงนี่เองครับ เจ้าโทโก้คิงเนี่ย drop หมวกแล้วนะครับ เจอแล้วอยู่ตรงนี้เอง อยู่ในบริเวณในวงลิงนี่เองนะครับ ในกลุ่มโทโก้นี่เอง โทโก้คิงนะฮะ ชื่อโทโก้คิง ตัวละครอยู่บริมาณโน้นนะครับนะฮะ เห็นไฟฉายไหมครับ สามเหลี่ยมอยู่ข้างบนนู้นนะครับ อยู่ข้างบนของแผนที่นะฮะ แล้วก็ฉายไปฉายมานี่หันหน้าลงมาข้างล่าง นั่นคือบริเวณของโทโก้คิงนะครับ มายังโทโก้คิงมายัง นี่ไงโทโก้คิงนี่ นี่นะฮะ นี่ครับ drop ไปแล้วครับ drop ไปอีกแล้วครับ drop หมวกกับเสื้อโค้ทด้วยนะครับเสื้อโค้ทใช่ไหมเสื้อโค้ทเนี่ยก็คือนี่ไงโทโก้คิงโค้ทก็คือเสื้อเกราะนั่นเองครับได้มาแล้ว Force Gunner ตรงตัวเลยเห็นไหมครับ นี่โอ้เพียบเลย แล้วก็หมวกด้วยครับเสื้อกับหมวกอยู่ที่โทโก้คิงนี่เองนะครับ โอเคครบแล้วนะครับนี่ เราหาอุปกรณ์ได้จาก Green Red Pair เราเกิดที่ Green Red Pair เราก็หาที่ Green Red Pair ในที่สุดเราก็หาจนครบนะครับ นะอยู่ในกลุ่มโทโก้นะฮะ ของทั้งหมดอยู่ในกลุ่มโทโก้แต่ต้องหาหัวหน้ามาให้เจอนะครับต้องหาหัวหน้าในแต่ละจุดให้เจอแต่โทโก้คิงนี่คือของ2ชิ้นสุดท้ายก็คือเสื้อกับหมวกนะฮะโอเคเราได้ ของเสร็จเรียบร้อยแล้วส่ง quest นะครับไปส่ง quest เดี๋ยวเราได้ไปติดตั้งของใหม่กัน ได้มาจากโทโก้คิงนี่เอง โทโก้คิงนี่รู้สึกว่าจะ drop ทุกตัวนะ เดี๋ยวนะฮะก็ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็ไปดูได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปนั่นให้นะครับเดี๋ยวค่อยไปคอมเมนต์ให้ นี่นะฮะทีนี้เรามาดูที่ว่าเมื่อกี้นี้ ข้ามก่อนนะครับ เราได้ให้รับ quest ก่อนใช่ไหมเอารับเลย รับเสร็จแล้วเรายังไม่ไปเรามาดูนี่ก่อนเลยเราได้ชุดเกราะเห็นไหมครับ โทโก้คิงโค้สของ FG Force Gunner อันนี้ Force Gunner stat มันจะต้องเป็น12 12 30 29นะฮะ2 30 29
9แล้วเอาไปจองนะครับ เพิ่มอีก3 1 2 3 4 5 ผ่านแล้วนะฮะต่อไป Intelligence 30 27นะครับเพิ่มอีก3 เพิ่ม stat เพิ่มทีละน้อยนะครับเพิ่มตามที่เกมต้องการเราอย่าไปเพิ่ม
เองโดยพลการนะครับพลาดเอาง่ายๆเลยนะฮะพลาดเรื่องยาวเลย นะครับ ค่า stat ที่เติมลงไปแล้วเนี่ยจะเอาออกเนี่ยโอ้โหวุ่นวายเลยต้องไปหาซื้อน้ำยาลบ stat ที่มันเหมือนคล้ายๆลักษณะน่าจะเป็นคล้ายๆกับพวก น้ำยาลบรอยสักอะไรประมาณนี้ครับเป็นขวดๆนะฮะราคาหลายตังค์ด้วยนะครับซื้อมา1ขวดก็ลบค่า stat ได้1เลขอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเกินไป3หน่วยอย่างเงี้ย เราจะถอนคืน3หน่วยเนี่ยลบออก3อย่างเงี้ยเราจะซื้อยา3ขวดเราถึงจะลบออกมา3ได้ออกมาได้3หน่วยเพราะฉะนั้นโอ้โหเรื่องยุ่งวุ่นวายครับ ก็เอาตั้งแต่แรกให้มันถูกต้องแต่แรกเลยคือเราไม่เติมค่า stat โดยพลการในจุดเริ่มต้นในช่วงเริ่มต้นในเลเวล1ถึงเลเวล20เนี่ยนะครับ เติมเท่าที่เกมต้องการนะครับอันนี้เราจะเติม Dexterity อีกให้เป็นเท่าไหร่เนี่ย20เท่าไหร่23เดิน19 20 21 22 2 ใช่ไหม ไม่ใช่ เติมอีก 23 ปั๊บมาแล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ใส่ชุด โทโก้คิงโคสได้แล้ว นี่เสื้อเกราะนะครับ ได้แล้ว เสื้อเกราะซึ่งอัปเดตมาเรียบร้อย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมีอัปเดต อีวัตซัน100 แล้วก็อะไรเนี่ย HP บวก2นะฮะ อัปเกรดมาเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเจอที่ดีวันนี้เราให้มาเปลี่ยนครับ ทีนี้อีกชิ้นหนึ่งคือหมวก หมวกอันนี้เป็นหมวกโทโก้ อันนี้หมวกใครอ่ะ หมวกฟอสเบดไม่เอา เอาหมวกนี้ เอาหมวกของฟอสกันเนอร์นะครับ ฟอสกันเนอร์ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ค่า stat ได้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างครับ 2 ช่องนั้นเขา อัปเกรดมาเรียบร้อยเลย ที่ damage นะครับ critical damage บวกไปอีก 10% โอ้โห แล้วก็ค่า defense เพิ่มอีก 10 หน่วย โอ้โห เจ๋งเลย ติดตั้งเลย มาแล้ว นี่ครับ ทั้งตัวเราครบแล้วนะครับ ได้มาครบแล้วจาก เนี่ย ไม่ได้ไปไหนไกลเลย จาก Green Despair ทั้งหมด ล้วนๆนะครับ เราเกิดที่ Green Despair เนี่ย ได้มาตั้งหลายชิ้นครับ แต่เราก็ใช้แค่ชิ้นเดียวเอง ขายก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เอาไปทิ้งฮะ ขายทิ้งนะครับ ไม่ได้ตังค์ นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไว้พบกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ตัวละครเราอัปเกรด เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ มีชุดเกราะมีอะไรดีๆเพิ่มขึ้นไป ช่วงนี้เดี๋ยวไปลุยต่อเลย เลเวล 10 แล้วใช่ไหมอ้ออีกนิดนึง ช่วงเลเวล 10 เนี่ยมันจะมีอยู่ quest หนึ่งที่ ค่า stat เนี่ย ส่วนใหญ่จะติด จะทำ quest ไม่ได้ เดี๋ยวต้องลองดู quest ไหนนะ อยู่ที่เลเวล 10 นี่แหละ แป๊บหนึ่งครับ ผ่านยังผ่านแล้วเหรอ เนี่ยฮะ มีอยู่ quest หนึ่งครับนี่เป็นอันนี้ก็ค่า stat ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเอาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าได้รางวัล skill book มาอีกแล้วครับ dash นะครับ ได้ dash มาแล้วติดตั้งเลย นะเราไปดูนี่ skill book dash นี่เป็นอย่างนี้ครับ dash ก็คือ กดรูปรองเท้านะฮะด้านมุมขวาล่างนะฮะแล้วมันก็จะวิ่งไปสไลด์ไปด้วยความเร็วแชบแชบแชบนั่นนะฮะได้ยินเสียง เป็น background อันนี้ฮะมาแล้ว ข้ามบทสอนไป นะฮะข้ามไปเลย อีก quest นี้หรือเปล่าอ่ะที่มันติดค่า stat น่ะลองดูนะครับ นี่ไงครับเห็นไหมครับติดค่า stat แล้วครับบรรทัด2บรรทัดล่างครับ Strength 12 ครับ Intelligence 30เท่าไหร่อ่ะ38 แล้วก็ Dexterity 26 เอาแล้วครับ12 38 26 12 12 มันได้แล้ว อันกลางแล้วก็อันล่าง เท่าไหร่วะ ลืมแล้ว 12 38 26 โอเค ตัวล่าง 26 นะครับ 23 แล้วเติมไปอีก 3 หน่วย 1 2 3 ปั๊บ เราไปดูนะครับ เข้าได้แล้วมั้ง ถ้าค่า stat เราตรงก็โอเค ตรงหรือสูงกว่า เอาแค่ตรงไว้ก่อนฮะ เผื่อไว้ ค่า stat เอาไว้เติมอย่างอื่น ผ่านแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำ quest ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าค่า stat เนี่ยสำคัญมากนะฮะ ใช้ในการติดตั้ง เสื้อผ้าชุดเกราะ อุปกรณ์สวมใส่อาวุธ แล้วก็ใช้ในการผ่าน quest ของเลเวล 10 กับเลเวล 20 นะฮะ เพราะฉะนั้นค่า stat อย่าใส่สุ่ม 4 สุ่ม 5 นะครับ รอไว้ให้เกมมันเรียกเราค่อยใส่ให้ตรงกับที่เกมต้องการ นะครับ นู่นแหละเลเวล 30 สักเลเวล 30 ไปแล้วนะฮะนั้นนะใส่ตามสบายใจชอบเลย แต่ถ้าพลาดก็ต้องไปซื้อน้ำยาถอนคืนนะครับ น้ำยาถอนคืนค่า stat ก็เหมือนน้ำยาลบรอยสักอะ เสียตังค์ครับ ขวดหนึ่งเป็นแสนนะฮะ โอ้ยตอนนี้เพิ่งมี 46,000 เองเนี่ย ตังค์ข้างบนนะฮะ เพิ่งได้ 46,000 เองเหรียญทองอะ นะฮะแสนหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะครับ หายากนะครับ ก็ โอเคครับ ไว้มีอะไรพัฒนาก้าวหน้าแล้ว ค่อยมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอฟาบิสโก ลองดูนะครับว่าเจ้าตัวไอฟาบิสโกนี่จะมีอะไร drop ไหมครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้ drop ครับไอฟาบิสโกนี่นะครับ นี่ drop อะไรมาเอ่ย เดี๋ยวดูนะครับไอฟาบิสโกนะครับ อีกรอบนึงนะครับ ลองดูนะครับ ไอฟาบิสโก นี่ สองรอบนี่ drop อะไรมาเนี่ย drop blade นะครับ ลองดูนะว่า มันจะ blade กี่อัน drop blade ตลอดเลยไหม drop blade ตลอดนะครับ เอ้ยติดไดคันตาน่าด้วย อ๋อ drop เป็นดาบนะครับ drop เป็นดาบ นะฮะเดี๋ยวรอดู มาแล้วครับไอฟาบิสโก้ drop อะไรอีก อ๋อเป็น face wash ครับ เป็น charm เป็น blade อ๋อ drop เกี่ยวกับอาวุธที่เป็นอาวุธพิเศษของ ดับบี้ไอนะครับเราว่ากลับเรือกัน กลับเข้าเมืองไปแล้วนะครับ ไปดู ครับว่า ให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ไอ้นี่ไม่ใช่นี่ของชุดของโทโก้ นี่ของไทเปิล ตัวนี้ drop อะไรมา ไดคาตาน่าไทเปิลนักกดจะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ไม่เหมือน drop ดาบนี่นะ ดาบนี่มันจะต้องอยู่ด้านนี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้ฮะ นี่เองนี่ drop มาจากอัลฟาบิสโกนะครับ จะมีชื่อบอกตัวท้ายนะครับ เห็นไหมฮะ ชื่อตัวท้ายเนี่ยมันจะบอกยี่ห้อว่ามาจาก ตัวไหนอัลฟาบิสโก นี่ฮะ มันก็จะได้ อันนี้จะได้ช่องเดียวนะครับ ช่องเดียว แต่ดูถ้ามันช่องเดียวหมดเลยอ่ะ อันนี้เป็นเบสวอตก็ช่องเดียว เนี่ยอาวุธของวอลนะครับวอริเออร์ อันนี้เป็นกาดิเอเตอร์ นะนี่วอริเออร์ไดคาตาน่า อันนี้เป็นฟอร์สชิลกับเบดเดอร์ นะฟอร์สชิลกับเบดเดอร์ ใช้ได้เป็นช่องเดียวทั้งหมดนะครับ ช่องเดียวนะ นี่ช่องเดียวนะครับ นะ อันนี้คือที่ drop จาก บันนี่ไอนะครับ ถ้า drop จากเมืองกรีนเดสแพรก็จะเป็นชุดนี้ นี่ฮะจากเทรเปิลนี้นะครับ จากเทรเปิลก็มีดาบเหมือนกันนะฮะมีไดคาตาน่าจากเทรเปิลด้วย ที่กรีนเดสแพรมีดาบด้วยนะมีเสื้อมีชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะของฟอสกันเนอร์ ฟอสเบดเดอร์มีด้วยนะครับ ชุดหมวกก็มีเป็น2ช่องนะครับ ที่กรีนเดสแพรนะที่โทโก้คิงนะฮะโทโก้คิงกับ โทโก้คิงเนี่ยจะให้2ช่องนะครับ2ช่องนะฮะเป็นชุดเกราะ2ช่อง นี่นะฮะโทโก้คิงเนี่ยเป็น2ช่องมาเลยเป็นชุดเกราะและเป็นหมวก2ช่องนะครับ อันนี้ที่ Desert Scream นะครับ Desert Scream ก็จะให้พวกออฟนะฮะให้ออฟกับคริสตัลนะครับ2ช่องเหมือนกัน นะฮะ2ช่องเหมือนกันนะครับนี่ครับ ออฟจากไทเปิล อันนี้จากแบ็กสเนก ไทเปิลอันนี้ก็คือไอ้เจ้าลิงนะฮะเจ้าลิงเนี่ยช่องเดียว นะ แต่ถ้าเป็นของDesert Scream ของแบ็กสเนกเนี่ยให้2ช่อง นะครับไปลองดูนะครับไปลองดูว่าแบ็กสเนกเนี่ยจะให้อะไรได้มั่งไปเราไปแบ็กสเนกกัน ไปแบ็กสเนกนะครับ Desert Scream แบ็กสเนก ต้องเข้า Desert Scream ก่อนแล้วต้องวิ่งไปแล้วนะฮะต้องวิ่งไป เราออกประตูหลังนะครับวิ่งไปแป๊บหนึ่ง ไปเลยใช้แดชไปเลยเร็วหน่อย ไหนทางลงอยู่ตรงไหน เอาลงทางลงแล้วเอา หาทางลงไม่เจออ๋อทางลงอยู่นี่ครับนี่ เจ้า Black Snake อยู่ไหนเอ่ยหา Black Snake ให้เจอ Black Snake อยู่ไหนชื่อสีส้มนี่นะครับ Black Snake นี่นะครับจัดการเลย นี่เลยจัดการ Black Snake นะครับ เอาไปไหนอ่ะ นี่ Black Snake อยู่นี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี้ยอยู่บนชื่อสีส้มอ่ะไปไหนล่ะ นี่ Black Snake อยู่นี่ จัดการเลย วิ่งหนี Black Snake เฉย Black Snake เลเวล24นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวละครเราต้องเลเวลใกล้เคียงนะครับประมาณ20 up นะครับนี่ครับ Black Snake ให้อะไรเอ่ย มี blade มีคาตาน่าเหมือนกันนะครับมี blade มีคาตาน่าอ้าวเก็บไปก่อนเลยดีกว่า ได้ blade คาตาน่าแล้วเต็บมาแล้วนะครับ blade คาตาน่าแล้วด้วยนะครับ ลองอีกรอบที่ว่าเผื่อบางทีมันจะ drop ของไม่ซ้ำกัน อาจจะ drop ของอื่นมาให้มาอีกรอบนึง Black Snake เจอตรงไหน ขออีกรอบนึงอ่ะ เร็ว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 มาแล้วใช่ไหมBlack Snake มาแล้วครับขออีกรอบครับ นี่ ไปตั้งหลักสักไกลนะฮะกลัวงูกัด นี่ไง Black Snake เนี่ยยิงตัวไหนอ่ะ นะครับต้อง Black Snake เท่านั้นนะฮะจึงจะได้ drop ของดีนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กัน อันนี้มันจะได้ตรงกับของเราไหมนี่ครับเป็นชาไปได้คาตาน่าเอารับเลย ได้คาตาน่า blade ชาม มันจะไม่ใช่ซ้ำกันนะอีกสักรอบไหมอ่ะ เดี๋ยวจะเวลาจะยืดยาวเอานะครับเอานี้นะครับ นี่ฮะ Black Snake ก็จะอ้าว Black Snake ได้2ช่องนะครับเห็นไหมฮะ Black Snake นี่ให้2ช่องนะครับ Black Snake จะต้องเลเวล20นะ ถึงจะมาได้นะครับเลเวลต่ำกว่านี้ก็จะมาไม่ไหวนะ นี่ Black Snake นะครับ โอเค กลับเมือง นะถ้าไปตัวอื่นนะฮะสังเกตตัวหัวหน้านะครับตัวหัวหน้าเนี่ย ถ้าเลเวลเราสักต่ำๆเลเวล10มันก็จะไว้ประมาณ10 13 14 5อยู่ประมาณนี้ครับให้สังเกตว่ามันจะมีบวกข้างท้ายหรือไม่ก็ชื่อจะเป็นสีส้มในขณะเดียวกันพวกของมันส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลือง ชื่อจะเป็นสีเหลือง พวกบอสของแต่ละกลุ่มเนี่ยฮะ ชื่อจะเป็นสีส้มเพราะว่ามันจะมีเลเวลสูงกว่า พรรคพวกปกติ ไม่งั้นก็ต่อท้ายด้วยเครื่องหมายบวกสังเกตดูนะครับ เราสังเกตดู ถ้าเจอก็จัดการได้เลยนะจะได้ของดีแบบนี้นะครับ โอเคเราก็ไปเลือกอะไรที่เราใช้ได้นะครับเอาเก็บไว้อะไรที่ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม ชมคลิปเกมตามใจฉันของเรามาตลอดนะครับ ก็ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ